ท่านคิดว่าค่ารถไฟฟ้าเนี่ยแพงเกินไปไหม หนึ่งบาทค่ารถไฟฟ้า ลดลง คือหนึ่งบาท กำไรของผู้ที่ได้รับสัมปทาน ลดลงไปคุยเจรจาเฉยๆลดได้ไหม คุยเจรจาเฉยๆลดได้ไหมมันคือบาทเดียวกันถูกไหม ใช่ไหมครับ เขาจะยอมเสียผลประโยชน์ของเขาง่ายๆผู้ว่ากรุงเทพมันจะต้องมีจิตใจที่รักความเป็นธรรมจิตใจที่พร้อมจะปกป้อง ผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ และคุณเห็นได้จากวิโรจน์ทำไมเวลาวิโรจน์ไปที่ไหนถึงขึงขังหน้าตาเป็นยักษ์ตลอดเวลาคนที่สามารถเจ็บปวดโกรธขนาดนั้นได้เพราะว่าเขาเข้าใจหัวใจเขาเข้าใจความลำบากของคนที่ทุกข์ยาก และเขาโกรธแค้นแทนคนที่ถูกกดขี่เขาโกรธแค้นแทนคนที่ถูกกระทำ เขาถึงเจ็บปวด ถ้าคุณไม่เจ็บปวดขนาดนี้ คุณไม่โกรธขนาดนี้หรอกครับหนึ่งในนโยบายของ วิโรจน์ ก็คือการเอางบประมาณมาเพิ่มสวัสดิการให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุ พ่อแม่ที่มีลูกแล้วก็คนพิการ ปัจจุบันผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยวิโรจน์จะใช้เงินของกรุงเทพเติมให้ top up ให้จากหกร้อยกลายเป็น หนึ่งพัน เงินเลี้ยงดูบุตรปัจจุบันได้เด็กคนละหกร้อยบาท เฉพาะครอบครัวที่ยากจนวิโรจน์บอกให้ทั่วหน้า ทุกครอบครัวเลยจากหกร้อยเพิ่มไปเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ผู้พิการวันนี้ได้เบี้ยคนพิการแปดร้อยบาทต่อเรือนวิโรจน์ตั้งใจจะเอาเงินของกรุงเทพเพิ่มให้กับผู้เบี้ยคนพิการ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกัน ทั้งหมดนี่ ทั้งสามสวัสดิการนี้ใช้เงิน แปดพัน ล้านบาทที่มาก็คือการตัดงบประมาณโครงการที่ไม่จำเป็นต่างๆแล้วท่านคิดว่าจะไปตัดโครงการที่ไม่จำเป็นต่างๆ แปดพัน ล้านบาทมาทำสวัสดิการนี้ ท่านต้องชนกับข้าราชการเยอะเท่าไหร่ครับท่านอยากจะเห็นงบหัวแตกกระจายอยู่อย่างนี้หรืออยากจะเห็นผู้ว่าที่กล้าที่ชนกับหน่วยงานราชการแล้วตัดมันแล้วเอามันมารวมกันสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับผู้คนท่านอยากเห็นแบบไหน
และเราจะไม่รอครับว่าเมื่อไหร่คสมก.จะตัดสินใจเดินรถในเส้นทางที่ตกหล่นเราจะไม่ยอมครับ ให้ผู้นำชุมชนนั้นต้องมานั่งลุ้นนั่งภาวนาว่าโครงการที่เขาคิดขึ้นมาที่เป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่เขาจะได้รับการอนุมัติจากเขตหรือไม่เมื่อไหร่ แต่เราจะเติมอำนาจให้กับคนกทมทันทีโดยการหั่นงบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น สี่พัน ล้านบาทต่อปีให้เป็นงบที่คนกรุงเทพเลือกเองได้ เราจะไม่ยอม ให้ข้าราชการ ที่ทำงานดีมีประสิทธิภาพ ต้องทนนั่งดูคนอื่นขโมยความก้าวหน้าทางอาชีพของเขาไปเพียงเพราะเขามีเส้นสายหรือรู้จักผู้ใหญ่บางคน แต่เราจะเติมอำนาจให้กับคนกทม ในฐานะผู้รับบริการให้มาร่วมกันประเมินข้าราชการในฐานะผู้ให้บริการและพลิกระบบราชการกทม ให้เป็นระบบที่ตัดสินคนจากผลของงานไม่ใช่ตัดสินคนว่าเป็นคนของใคร
ขณะเดียวกันสถานการณ์การเมืองในประเทศที่เชื่อมโยงกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็ร้อนแรงเพราะว่าท่ามกลางความพยายามของรัฐบาลในการอยู่ยาวนั้นทุกคนมองออกว่ารัฐบาลเผชิญมรสุมใหญ่ๆสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเสียงในสภานะครับที่จะต้องมาดูกันในช่วงอภิปรายเรื่องที่สองคือความล้มเหลวด้านการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเรื่องที่สามก็คือเรื่องของสถานการณ์การเลือกตั้งผู้ว่ากทม เรื่องของเสียงในสภาเป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้เงินนะครับใช้อามิสสินจ้างจูงใจพรรคปัดเศษหรือนักการเมืองน้ำเน่านะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องซึ่งรัฐบาลต้องไปวัดเอาข้างหน้าว่าความยากจนความอดอยากของประชาชนนั้นจะสิ้นสุดถึงความอดทนนั้นจะหมดลงไปเมื่อไหร่ขณะที่พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจลอยชายไม่ส่งสัญญาณแก้อะไรนะครับปลากระป๋องส่งสัญญาณขึ้นราคาปุ๋ยขึ้นข้าวขึ้นราคาพืชผลขึ้นนะครับผู้นำประเทศหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่มีวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาอะไรนะครับแต่ปัจจัยใหม่ที่จะเป็นปัจจัยที่เร่งเรื่องการเมืองคือเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมหรือแม้กระทั่งอาจจะรวมถึงการเลือกตั้งที่ราชบุรีและอาจจะรวมถึงการเลือกตั้งที่พัทยานะครับการเลือกตั้งทั้งสามกรณีมีความแตกต่างกันแต่ประเด็นที่คล้ายกันคือรัฐบาลน่าจะเผชิญความตกต่ำถดถอยอย่างหนักหากรัฐบาลแพ้เรียบทั้งสามจุดทั้งสามกรณีซึ่งมีความเป็นไปได้อย่างสูงชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมนั้นทุกโพลยังยืนยันว่าแรงอยู่และหลักฐานของความแรงของชัชชาติคือการที่ตอนนี้ฝ่ายหนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เริ่มประกาศยุทธศาสตร์ในการสนับสนุนคุณสกลธีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขับเคลื่อนของตัวละครฝั่งกปปสไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเหรียญทองไม่ว่าจะเป็นณัฐพลทีปสุวรรณไม่ว่าจะเป็นสุเทพเทือกสุบรรณนะครับขาดแค่พุทธอิสระที่จะออกมาเมื่อไหร่ในการประกาศว่าควรจะสนับสนุนสกลธีเป็นผู้ว่ากทมเหตุผลในการสนับสนุนสกลธีไม่มีอะไรซับซ้อนเชื่อว่ากรุงเทพควรจะถูกยึดโดยกลุ่มพวกตัวเองต่อไปนะครับอันนี้คือคำแถลงของคนเหล่านี้เองว่า ไม่ยอมรับ ฝ่ายตรงกันข้ามให้มาเป็นผู้ว่ากทมซึ่งต้องย้ำว่าคุณสกลธีไม่ได้พูดแบบนี้แต่ผู้สนับสนุนยุทธศาสตร์ชัดเจนว่าถ้าหนุนประยุทธ์ต้องเลือกสกลธีดังนั้นเป็นยุทธศาสตร์ที่ทิ้งอัศวินและอาจจะกำลังทิ้งสุชัชวีด้วยมีความเคลื่อนไหวอย่างคึกคักในกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลว่าอย่าเลือกสุชัชวีอย่าเลือกอัศวินหรือแม้กระทั่งอย่าเลือกรสนาซึ่งก็เป็นคนที่กลุ่มแกนนำพันธมิตรสนธิลิ้มทองกุลจำลองศรีเมืองสนับสนุนและเป็นเครือข่ายที่ จะบอกว่าหนุนประยุทธ์ก็ไม่ใช่แต่จะบอกว่าเป็นฝ่ายต่อต้านประยุทธ์ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันดังนั้นฝั่งนี้กังวลกับชัยชนะของชัชชาติชูยุทธศาสตร์ไม่เลือกอัศวินไม่เลือก สุชัชวีนะครับไม่เลือกรสนาเทคะแนนให้สกลธีนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายขวานะครับที่พยายามจะรวบคะแนนเพราะกลัวว่าชัชชาติจะมาแรงชัชชาติเจอทัวร์ลงนะครับมีการปล่อยข่าวโจมตีอย่างหนักหน่วงขุดคุยเรื่องซึ่งไม่มีมูลกลายเป็นเรื่องที่ ทำให้มีมูลในการโจมตีทางด้านข่าวแต่ว่าท่าทีของชัชชาติยังคงนิ่งแล้วก็ยืนยันว่า โพลไม่ใช่คะแนนนะครับดังนั้นเรียกร้องว่าใครที่สนับสนุนชัชชาตินั้นต้องไปลงคะแนนไม่มีทางเลือกอื่นที่ดีไปกว่านั้นนะครับขณะเดียวกันนะครับ คนที่ออกมาขย่มชัชชาตินอกจากฝั่งคุณสุเทพแล้วนะครับก็มีท่านใหม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณชัชชาติอีกนะครับหยิบข้อความที่ชัชชาติให้สัมภาษณ์ว่ากทมจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชุมนุมนั้นไปขยายผลว่าแสดงว่าชัชชาติถ้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพจะเป็นเต็มไปด้วยม็อบใช่หรือไม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชัชชาติไม่ได้พูดแบบนั้นชัชชาติบอกว่ากทมมีที่ซึ่งจัดให้ประชาชนใช้ดังนั้นในพื้นที่ที่จัดให้ประชาชนใช้ประชาชนสามารถใช้ได้นะครับแต่นี่ก็คือยุทธศาสตร์ในการโจมตีชัชชาตินะครับธนาธรช่อพันนิกาวิโรจน์นั้นถือว่าเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของฝ่ายดังกล่าวออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการเลือกตั้งอย่างหนักเชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์ชนะได้เหมือนกันนะครับช่อธนาธรรวมทั้งไอติมซึ่งเป็นตัวละครใหม่ด้วยนั้นเมื่อวานนี้ปราศัยค่อนข้างดุเดือดธนาธรประกาศสามเหตุผลที่เลือกวิโรจน์เป็นผู้ว่าหนึ่งคือมีฝีมือในการบริหารมากกว่า ยี่สิบ ปีในบริษัทชั้นนำในตลาดหลักทรัพย์แห่งหนึ่งคือ ซี เอ็ด ทำโครงการพนักงานอายุมากกว่า หกสิบ ปีทำงานได้สองคือวิโรจน์มีความสามารถในการเป็นนักบริหารและสามคือเป็นนักอุดมคติที่กล้าพูดด้วยเปิดโปงเรื่อง ไอ โอ รัฐบาลนะครับและข้อสุดท้ายคือพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ยืนอยู่ข้างประชาชนนะครับดังนั้นเป็นพรรคที่กล้าพูดกล้าทำขณะที่พันนิกาวานิชออกมาย้ำนะครับว่าการเลือกวิโรจน์คือการเลือกเลือกยาแรงเพื่อแก้ไขปัญหาและยืนยันว่าขอให้ดูว่าผู้ว่ากทมควรจะเป็นใครระหว่างคนของอนาคตใหม่ก้าวไกลนะครับกับคนของพลเอกประยุทธ์ซึ่งทุกคนเห็นแล้วว่าบริหารล้มเหลวอย่างไรนะครับอันนี้คือการขยับของทางนี้ที่ยืนยันว่าคนของประยุทธ์บริหารล้มเหลวขณะที่คนฝั่งพลเอกประยุทธ์นั้นยุทธศาสตร์หลักๆคือด่าชัชชาติด่าก้าวไกลรวบรวมคะแนนทั้งหมดไม่ให้เลือกสุชัชวีไม่ให้เลือกอัศวินไม่ให้เลือกรสนารวมใจกันเลือกสกลธีเพียงรายเดียวนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ถือว่าเป็นการหาเสียงที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์เพราะไม่ได้ตอบคำถามเรื่องความสามารถหรือการทำอะไรให้คนกรุงเทพแต่ไปตอบคำถามเรื่องการชิงอำนาจของกลุ่มกปปส ซึ่งไม่ควรจะเป็นปัญหาของกรุงเทพนะครับสถานการณ์คล้ายๆกันกับที่ราชบุรีนะครับราชบุรีหากท่านผู้ชมสังเกตนั้นเป็นพื้นที่เก่าของรัฐบาลนะครับนั่นก็คือเป็นพื้นที่เก่าของคุณปารีณาไกรคุปแต่เป็นพื้นที่เก่าของคุณปารีณาไกรคุปที่รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังประชารัฐเผชิญภาวะอีหลักอีเหลื่อคุณปารีณามีเรื่องอื้อฉาวเยอะต่อให้จะครอบครองพื้นที่นี้ตั้งแต่รุ่นพ่อแต่การ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองจากเรื่องรุกป่าในมุมมองสังคมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่สังคมไม่น่าจะยอมรับได้ทำให้พลังประชารัฐไม่ตัดสินใจส่งใครเลยนะครับสถานการณ์สำหรับปรินาในพื้นที่นี้เองนั้นเป็นสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรตัวเองลงไม่ได้คนของตัวเองไม่มีมาถึงภาวะที่ถูกบีบคั้นว่าอาจจะต้องปล่อยให้คู่ปรับสำคัญของคุณปรินาคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ชนะในการเลือกตั้งท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อแต่อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าท่าทีล่าสุดของคุณปรินานะครับออกมาโจมตีพรรคประชาธิปัตย์ออกมาโจมตีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับคุณปรินาเองนะครับโจมตีว่าคุณจุรินทร์ต้องลาออกกฎแห่งกรรมจะตามไปหลอกหลอนหากไม่ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่ตั้งเป็นเป็นรองหัวหน้าพรรคคุณจุรินทร์นะครับไม่เหมาะจะเป็นหัวหน้าพรรคต่อไปไม่มีความ สมศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่าจุรินทร์ไม่เคยลงพื้นที่เลยขณะที่เสรีพิสุทธิ์ตอนนี้อยู่ราชบุรีทุกวันเดินตลาดแทบทุกวันไปเยี่ยมทุกอบต.ไปเยี่ยมทุกเทศบาลสอบถามความรู้สึกของประชาชนแล้วก็ปรินายืนยันว่าเสรีพิสุทธิ์ไม่เคยหาเสียงโจมตีใครส่วนจุรินทร์ทั้งปีทั้งชาติเพิ่งจะโผล่มาหายหัวไปไหนมารู้ไหมว่าการทำแบบนี้ของคุณจุรินทร์นั้นไม่มีความสมศักดิ์ศรีเอาคนที่ละเมิดผู้หญิงมามีตำแหน่งและไม่มีใครรับผิดชอบดังนั้นเป็นยุทธศาสตร์ที่ราชบุรีอาจจะจบด้วยความพ่ายแพ้ของฝั่งรัฐบาลต่อให้ไม่ใช่เป็นฝั่งรัฐบาลที่เป็นสายตรงของพลเอกประยุทธ์ก็ตามนะครับแต่ปรินาและครอบครัวยึดพื้นที่นี้มานาน คำพูดต่อเสรีพิสุทธิ์ว่าเสรีพิสุทธิ์ขยันกว่าจุรินทร์นั้นเป็นสัญญาณแล้วหรือเปล่าว่าถ้าเลือกระหว่างสอยจุรินทร์หรือว่าเลือกระหว่างสอยเสรีพิสุทธิ์นั้นปรินาน่าจะปล่อยให้จุรินทร์หรือว่าสอยจุรินทร์มากกว่าแล้วปล่อยให้เสรีพิสุทธิ์เข้าสู่สภาซึ่งจะกลายเป็นแรงเหวี่ยงทางการเมืองว่าถ้ารัฐบาลแพ้ศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับหรือถ้ารัฐบาลแพ้ที่ราชบุรีซ้ำด้วยนั้น feedback ของสังคมต่อรัฐบาลจะเป็นอย่างไรนี่คือสถานการณ์ใหม่ที่ค่อนข้างประหลาดทางการเมืองนี่คือสถานการณ์การเมืองล่าสุดนะครับที่น่าจะเป็นแรงเหวี่ยงทางการเมืองที่พิสดารพอสมควรนะครับหากรัฐบาลแพ้ทั้งเลือกตั้งผู้ว่านะครับหากรัฐบาลแพ้ทั้งเรื่องราชบุรีหรือแม้กระทั่งกรณีพัทยาด้วยนั้นแรงเหวี่ยงทางการเมืองน่าจะมหาศาล